เริ่มเท่ากับ20เท่ากับ50เท่ากับ100แล้ว ลูกค้าเริ่มเอาตังค์ฟาดเราขึ้นเรื่อยๆเริ่มอารมณ์เริ่มมีน้ำโห เริ่มมีพี่เริ่มมีความรู้สึกว่า เดี๋ยวมันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว ลูกค้ายอมตอนนี้ยอมตีกับผัวยอมทะเลาะกับผัวแล้ว ยอมทะเลาะกับผัวยอมตีกับยอมโกหกแม่แล้วตอนนี้ ระบบไม่ดูดเลยเพื่อนรักกูรู้อยู่เพื่อนรักกูพยายามดึงเวลาอยู่พยายามดึงเวลาให้ระบบมันดูดอยู่ตอนนี้ให้ระบบมันดูดหลังบ้านกำลังทำงานอยู่เพื่อนกูไปต่อไม่ได้เดี๋ยวไปต่อแล้วเดี๋ยวมึงไม่รู้ว่าได้อะไรบ้างเดี๋ยวมึงงง
ช่างเถอะคนงามขอปล่อยตามวาสนา พี่ไม่มีปริญญา ควันตามองหน้า
เอาไปเอามา200,000กว่าออเดอร์กูขายได้ตังค์ประมาณ 4-5 หมื่นเนี่ยอีดอกอันละ10 บาท20 บาท12 บาทอยู่เงี้ยเอาแมสเด็กมาดิลูก เอาแมสเด็กขึ้นมาอีก แมสเด็กรหัสมอมา มอมาดอเด็ก15แมสเด็กนะคะเป็นสีนะคะคระแบบนะคะแมสเด็กทรงเกาหลีเป็นสีคระแบบนะคะมอม้ามอม้าดอเด็ก15จัดไปดิจัดไปดิเพื่อน12 บาทจ้า
เลตุ้มเปลาลา